ครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการนำ keyword เข้าไปเปิด ในกระเป๋า Tron Token Pocket ของอีกเครื่องหนึ่งนะครับผม โอเค เริ่มต้นนะครับเราก็ไปที่ไปที่ไปที่ไลน์ที่เขาส่งส่งเลข keyword มานะครับผม ก็ไปคัดลอกแล้วก็ออกไปที่กระเป๋า Tron Pocket ไปที่เครื่องหมายบวกนี่นะครับ เครื่องหมายบวกด้านบนนี้ ไปที่ Tron ไปที่ Import Wallet แล้วก็ Private Key แล้วก็ที่ Copy มาก็มาวางได้เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เราจะใช้ชื่ออะไรครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทยได้หมดครับ โอเค แล้วก็ใส่ password แปด แปดตัวเนาะ ตัวตัวเล็กตัวใหญ่ตัวอะไรก็ได้ครับจำให้ได้นะครับสำคัญมาก เพราะว่าระบบเงินมันจะอยู่ในนี้ เราต้องจำ password ให้ได้ ครับสองครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไป Import ได้เลย Two password ไม่ตรงกันเห็นไหมครับ ไม่ตรงกันนะครับ เราก็ต้องใส่ให้มันตรงกัน โอเค ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เงินก็เข้ามาด้วยนะ เงินเข้ามาด้วย เราก็จะได้กระเป๋า ที อาร์ เก้าเก้าเก้า เนี่ยนะครับ โอเค เนี่ยเป็นเป็นกระเป๋าแบบนี้ นี่คือวิธีการนำ keyword เอามาเข้ามาเปิด อีกบัญชีในอีกเครื่องหนึ่งได้ครับผม